กินอะไรนะ กินอะไรกัน
ไก่แจ้มา
กินอะไรกัน เดี๋ยว อร่อยอร่อย
อะไรนั่นแหละ
นี่ปิดประตูห้องน้ำดิ
ฮะ
ปิดประตูห้องน้ำสิ
ก่อน หมาน้อยเอาโกงไว้ติดกันนี่ ดึงหางกันนี่เนาะ
เออทำไมชอบกินจัง เอาละเอาละไก่แจ้กินละ ไก่แจ้ ไก่แจ้อยากกินกูโคตร เนาะ
อ๋อกลางข้างนอกกินห้อง
โอ้
เอาทำได้เอา
ฮะฮะฮะ
เอานอกพอ ดู
นั่นก่อนได้ไหม
ไง
กล้อง กระกล้องนะ
หือ
ถูก
น้อย ไก่แจ้ไก่แจ้กินโกโก้
โอ้กะ
นี่อย่ายุ่งอ่ะ ยุ่งดีๆนี่ก่อน
เออ
นายไปเอาน้องมันเนี่ยน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เร็ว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 มามามา ดูไก่แจ้กะ ดู โอ้ย ตันเขาอะ แม่
ล่าแขนยา
ไม่
ไหนปูปลา ไหนปูปลา ไหนปูปลา
โอ้ย ไอ้ตัวนี้มันจะพอเด้อ
อร่อยขนาดกะ กูโค้ดนี่
หมดแล้ว
หรือพอแล้วอ่ะเล่นตุ๊กตานี่
ดู
รี่ถอยหน่อยจะถ่ายน้อง
โอ้
ไปนู่นไปนู่น <laughs> จริงเลย โอ้ย
โอ้กูว่านี่นะ ยังบัดตันได้สักบาทแล้วนะ
โอ้ย
ไปเอามันโถมาให้มันเล่นไปให้น้องเล่นไปมันโถไป
ฮะ หนู
อันไหนเหมือนโถ
ให้น้องเยี่ยมหน่อยเนาะ
จ้ะให้น้องยืมหน่อย
ไหน หาไม่เจอ มันโถอยู่ไหนอะ มันโถอยู่ไหน
เอาหมาน้อยมาให้ป้าหน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ดูดู
เอาลูกบอลก็ได้เนี่ยเอาลูกบอลก็ได้
สู้ๆบันได
ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้
ไหนฮะมาบอล อ่ะ ฮะ โอ้ย
มีอย่ามาตามอะไรนักหนานี้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยมัน
มันทำอะไรกันน่ะ ไอ้ สู้กันแล้ว
ช่วยแล้ว ชิวกันแล้ว ชิวชิว
สู้กันแล้ว
กันแล้ว
อันนี้065-2
กันแล้ว ก็ช่วยมาเลย ช่วยมาเลยกันค่ะ เลย ชากันฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถ่ายหมา
ถ่ายมาก็ถ่ายมาไปสิ ถ่ายมาก็ไปแชร์
อะไร
ถ่ายมาไปสิ
อันนี้ตัวไหนนะ070อันนี้070 070แบบ070
070
065-2
เขียว
อันนี้เหมยลี่
ไม่รี ไม่รีฉีดอะไร
ไม่นี่ไม่มีรหัส
นะคะ
จะขายแล้ว ปล่อยน้องแล้ว นี่ปล่อยน้อง ปล่อยน้อง
ก็น้องไง
ปล่อยน้องปล่อยน้องนี่ โอ้ยขน ไปแล้วขน
เอามา ทำไอ้นี่
โอ้ย ไปเล่นนู่นไปปุ้ง
ขายปลาท่องโก
หืม โอ้ย นี่อย่าเหยียบน้องนะ นี่
เดือดตายเรื่องหมานะกูว่านี่
โอ้ย
ไปนี่นั่งอยู่บนโต๊ะไป ไปแล้วเหรอ
หายแล้วเนาะ เอาตัวนี้อีกทีนึง ปึ้ง โอ้ย
ผี
เดี๋ยว ปึ้งดึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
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 ใช่ใครอ่ะ